สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม คลิปนี้เป็นคลิปวันจันทร์ที่ 3 มีนาคมครับ 2568 นะครับ อาจจะไม่ทันในเรื่องของการแข่งขัน FA ครับนะคู่ของเมื่อวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยนะทั้งแมนยูอะไรพวกนี้ครับไม่ทันนะ เพราะว่าผมขออนุญาตลงคลิปก่อน เพราะว่าอยากมาคุย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย มีภารกิจ ตอนเช้า <laughs> ก็เลยขออนุญาตลงคลิปก่อนละกันนะครับแม่เสียงตุ๊กแกมาเป็นเพื่อนอีกแล้วนะครับอ้าว เซ็งไหม เจอเปิดหัวคลิปว่าบ่นเซ็งไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมมั่งแม่งบอลไม่มีทีมเราเตะเนี่ยมันดูแบบ มันดูหงอยๆมันดูจืดจางเหลือเกิน <laughs> ดูแบบโอ้ชีวิตมันอะไรนักหนานะแสดงว่าเราเข้าเลือดแล้วใช่ไหม <laughs> เข้าเส้นแล้วเนาะ หลังจากที่ดูทีมอื่นเตะไปนะของเราไปเมื่อวัน ที่เสมอฟอเรสต์เมื่อตอนกลางสัปดาห์แล้วก็ตียาวเลยนะครับไปจนถึงสัปดาห์หน้าก็คือคืนวันอังคารนะ จำอย่าผิดนะครับคืนวันอังคาร เข้าสู่เช้าของวันพุธนั่นแหละเราถึงมีคิวฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราจะต้องออกไปเยือน PSV Eindhoven นะที่ฮอลแลนด์นะครับก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันแล้วกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเช้าของวันอังคารผมค่อยมา อัปเดตนะครับอัปเดตถึงสถานการณ์อัปเดตถึงตัวผู้เล่นนะครับและความพร้อมของทั้งสองทีมนะเพราะว่าเราก็เจอกันบ่อยๆนะไม่รู้จะเจอกันหาอะไรกันนักหนาไม่รู้นะตั้งแต่แชมป์ <laughs> ยูโรปาแม่งก็ตามมาในแชมเปี้ยนลีกปีก่อนปีนี้ก็จะมาโคจรเจอกันอีกนะเจอกันให้เบื่อกันเข้าไปนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องนะสำหรับทั้งตอนนี้นะอ่ะ ทั้ง3สินค้าเลยพี่น้องครับอย่ารำคาญผมแล้วกันนะ บางคนเข้ามาก็ ขายของเยอะอ่ะเอาคือผมเคยนั่งคิดไงผมนั่งมโนมันขายไม่ได้ผมต้องพูดใช่ป่ะผมเซลแมนไง ผมทำช่องผมก็ต้องมีสปอนเซอร์มี มาเลี้ยงนะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องน้ำแก้ควยอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็อย่ารำคาญผมเลยแต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาพวกใหม่ๆนะครับก็ขอบคุณพี่น้องและกันสำหรับที่ ให้ความ สนับสนุนนะครับรวมถึงทั้งสินค้าตัวใหม่ด้วยนะหมูกระจกไร้พ่ายเป็นไงเล่า <laughs> เริ่มจัดส่งแล้วนะครับก็อาจจะขลุกขลักหน่อยช่วงแรกนะเดี๋ยวมันก็อีกสักแป๊บนึงก็อาจจะโฟล์ขึ้นนะครับสำหรับทั้งหมึกแก้วปาเตนะหมึกแก้วปาเตหมึกแก้วคลาสสิกก็ขนาด100 กรัม320 บาทส่งไทยแล้วก็สั่ง3กล่องขึ้นไปก็เพียงแค่300 บาทนะครับรวมถึง หมูกระจกไร้พ่ายขนาด500 กรัมแบบแน่นๆกินกันทั้งบ้านนะกินทั้งบ้านแล้วอร่อยมากมายนะโอ้โหลูกชายบอกอยากเอาเขาชิมบ้าง <laughs> เดี๋ยวขอชิมบ้างนะครับอันนี้เป็นรส original นะเดี๋ยวจะมีรสบาร์บีคิวมาอีกโอ้โห <laughs> นะกินทั้งหมึกแล้วก็กินทั้งหมูกระจกเลยทั้งหมูกระจกไร้พ่ายนะชื่อผมไงตั้งเป็นไงนะครับขอบคุณพี่น้องครับหลายๆท่านที่ให้การอุดหนุนกันเข้ามานะก็เดี๋ยวจะรีบจัดการให้อร่อยยังไงก็ เม้นมากันหน่อยละกันนะครับขนาด500กรัม320 บาทส่งทั่วไทยเช่นเดียวกัน500กรัมนะราคาอาจจะโดดกว่าชาวบ้านหน่อยแต่ว่านะก็มันก็ต้องมีกำไรกันธรรมดา <laughs> ใช่ไหมก็ถือว่าสนับสนุนTeeHuayกันด้วยนะครับรวมถึงทีมงาน AIA ครับประกันชีวิตและประกันภัย AAUT 21นะครับที่พร้อมให้คำปรึกษาให้การดูแลพี่น้องเรื่องทั้งกรมธรรม์ประกันชีวิตอุบัติเหตุประกันภัยประกันรถยนต์อัคคีภัยประกันบ้านประกันคีแมนประกันออมทรัพย์โอ้โหครบวงจรด้วยประสบการณ์ในธุรกิจนี้กว่า 27 ปีอ่ะนะครับก็ทั้ง3รายการ PONT CRAB นะครับต้นครับตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กล้วนๆเข้ามาทักทายกันใช่ไหมผมใช้เวลาทักทายแล้วก็ใช้เวลาขายของก็ไม่เกิน4นาที5นาทีนะอย่าถือว่าเยอะแล้วกันช่วยกันช่วยกัน <laughs> นะครับอ่ะมาเรื่องสำคัญก่อน เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อปีที่ผ่านมาปีก่อนนู้นปีที่ผ่านมารวมถึงปีนี้เนี่ย เหตุการณ์หลายๆอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการตัดสินที่มันค้านสายตา การตัดสินที่มันคลุมเครือนะการตัดสินที่มันแบบดูแล้วเหมือนไม่เป็นใจมึงจ้องจะเล่นงานกูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเมื่อคืนได้ใครได้ดูบ้างเมื่อคืนก่อนนี้ เมื่อคืนก่อนนี้ คริสตัลพาเลซเจอกับมินวอล นะไอโอลิเวอร์อีกแล้วโอลิเวอร์หรือพูนอีกแล้วไอผู้ตัดสินแห่งซวยตัวเดิมเลย แม่งตัดสินนะจังหวะที่ ตัวของปาเตต้าใช่ไหมหลุดเข้าไปแล้วก็ถูกผู้รักษาประตูกระโดดชาร์จ ด้วยหน้าแข้ง ล้มฟุบเลยไปเลยไอ้หาแม่งให้ใบเหลือง ชาร์จเล่นคนเลยอ่ะมันไม่ได้เล่นบอลเลยอ่ะเล่นคนแบบชัดๆเลยอ่ะให้ใบเหลือง จนกระทั่งกรรมการในห้อง VAR ต้องเรียกบอกไอ้อันไอ้โอลิเวอร์มึงมาดูต้องเรียกให้โอลิเวอร์ไปดู VAR เพราะว่าขนาดกรรมการในห้อง VAR แม่งยังรับไม่ได้เลยอ่ะว่ามึงตัดสินเหี้ยอะไรของมึงอย่างนี้ไอ้อันมึงตัดสินเชี่ยอะไรของมึง เรียกให้อันไปดู VAR แล้วไอ้อันก็มาถึงยกเลิกใบเหลืองแล้วก็ถึงให้ใบแดงไล่ผู้รักษาประตูของมินวอลออก นั่นแหละผมบอกว่าแม่งตัดสินได้แบบคือใจแม่งลอยไปอยู่นิวคาสเซิลในตัวหาเนี่ย <laughs> นะแม่งตัดสินมาช่วยมากอ่ะโอ้ยใครไปดูฟุบลงไปกลางสนามโห เรานึกว่าแม่งน็อกแน่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นทางฟีฟ่าเตรียมพิจารณา4กฎใหม่ซึ่งพิจารณาไปเมื่อวานนี้แล้ว เดี๋ยวรอข้อสรุป นะครับรอข้อสรุปกฎใหม่ที่ฟีฟ่า เข้าทำการพิจารณาเร่งด่วนเนี่ยมีอยู่4หัวข้อ เกี่ยวกับฟุตบอลล้วนๆและก็เกี่ยวกับผู้ตัดสินนี่อ้าวกฎใหม่เลยคือเรื่องของการปรับกฎล้ำหน้า การปรับกฎล้ำหน้านะครับซึ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของป๋าเรา ป๋าอาร์แซนเวนเกอร์ป๋าเราเป็นคนที่ เสนอไอเดียนี้คือแม่งคุมเครือไงแม่งจะล้ำขนาดไหนจะล้ำฝ่าตีนจะล้ำหัวแม่โป้งนะจะล้ำแบบข้อศอกหมาจะล้ำแบบขนคิ้วขนจมูกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้แบบแม่งจะล้ำหรือไม่ล้ำเขาเลยป๋าเวนเกอร์บอกว่านักเตะที่จะถูกล้ำหน้า ก็ต่อเมื่อร่างกายนะครับ ทุกส่วนนะร่างกายทุกส่วนอยู่เลยแนวกองหลังคนสุดท้าย ทันไม่ทันอ่ะอีกครั้งหนึ่ง ถ้าจะล้ำหน้าหมายถึงกองหน้าจะต้อง ร่างกายทั้งล่าง อยู่ในแนวกองหลังคนสุดท้าย ถึงจะเรียกว่าล้ำหน้า สมมตินี่คือกองหลังตัวสุดท้ายเอาง่ายๆนะและนี่คือกองหน้า เป็นกองหน้า เมื่อก่อนนี้มันจะแบบเลื่อมๆอู้ล้ำไม่ล้ำเดี๋ยวต้องมาตีเส้นเส้นใช่ไหมเดี๋ยวนี้ถ้าเผื่ออย่างนี้ปังไม่ล้ำ ต่อให้ขาเขยแข้งอยู่ ต่อให้แข้งเกี่ยวมือเกี่ยวขามีแขนมีอะไรอยู่ถ้าอยู่ในโซนที่ ยังทับลายกองหลังคนสุดท้ายถือว่าไม่ล้ำยกเว้นอย่างนี้เลยปรับเนี่ยเลยออกมาอย่างนี้เลย อันเนี้ยถือว่าล้ำทันไหมแต่ถ้ายังเหลื่อมๆมีทับกันอยู่มีรอยเงามีอะไรอยู่ ไม่ล้ำอ่ะเดี๋ยวก็รอดูครับว่าฟีฟ่าจะพิจารณาไหมเพราะว่ามันถกมันเถียงกันในเรื่องของแม่งเป็นเคยเห็นไหมของโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีก ส้นตีนฝ่าไอ้ส้นเท้าไม่ใช่ส้นเท้าหน้าเท้าอะไรวะ หัวแม่มือหัวแม่โป้งล้ำติ๊ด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 แม่งก็ล้ำเนี่ย เลยตัดปัญหาถ้าอยู่ในระนาบเดียวกันแล้วก็ทุกส่วนของร่างกายยังทับกันอยู่โดยที่ไม่ได้ เลยออกไป กองหลังคนสุดท้าย ถือว่าไม่ล้ำหน้าแต่ถ้าเลยเมื่อไหร่ไปทั้งตัวงี้ล้ำแน่นอนอ่ะก็ ถามผมเฮ้ยมันก็แฟร์ดีว่ะมันเห็นชัดไงไม่ต้องมานั่งตีเส้น บางทีตีเส้นแบบโอ้โหโคตรหงุดหงิดบางทีไม่ตีด้วย <laughs> บางทีไม่ตีด้วยถูกไหมนะครับเขาบอกช่วยการลดปัญหาในการล้ำหน้าระยะแบบที่เป็นมิลลิเมตรอ่ะที่เคยเป็นประเด็นถกเถียงกันอ่ะอันนี้เป็นไอเดียของป๋าเวนเกอร์เรานะครับก็ลุ้นกันว่า จะได้รับอนุมัติจากฟีฟ่าหรือเปล่าคือพวกนี้ถ้าได้รับการพิจารณานะครับ ถ้าได้รับการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเห็นชอบด้วยจะเริ่มใช้ในวันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปก็คือเปิดฤดูกาลหน้าเลย เปิดฤดูกาลหน้าเลยแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็ทนทนกันไปก่อน นะทนทนกันไปก่อนนะครับ หัวข้อที่2ผู้ตัดสินจะต้องประกาศเหตุผล การตัดสินหลังจากดู VAR แล้วผ่านไมโครโฟนซึ่งผมเคยบอกไปตั้งนานแล้วอเมริกาแม่งทำมานานมากแล้ว ในการตัดสินอเมริกันฟุตบอลน่ะที่มันเป็นเกมใหญ่พื้นที่เยอะ เขาเปิดไมค์เลย offensive foul holding นะ interfere โดยเกมรุกโดยผู้เล่นฝั่งรุกเบอร์อะไรเขาจะมีภาพประกอบ ดี replay แล้วก็ประกาศให้รู้ว่าทำโทษเพราะอะไร นะอย่าให้เมื่อวานรู้สึกว่าจะมี FA ครับนะมีการตัดสินโดยใช้ไมโครโฟนแล้วนะครับ พูดง่ายคือหลังจากที่ไปดู VAR แล้ว กรรมการต้องประกาศเลย ว่า ยกเลิกใบเหลืองเปลี่ยนเป็นใบแดงหรือไม่ให้ประตูเพราะอะไรต้องประกาศให้ชาวโลกรู้ นึกออกว่าไม่ต้องอมมาทำคนเดียวดีไหมดี clear cut บ้างไปเลยให้ผู้ตัดสินบ้างรู้บ้างมึงจะต้องทำหน้าที่ให้คุ้มค่าเหนื่อยหน่อยนะครับนี่คือหัวข้อ2นะครับเพราะว่า เพิ่มความโปร่งใสแหละ เพิ่มความโปร่งใสให้มันแบบ clear cut ชัดเจนเพราะว่าอย่าลืมว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่ยอดฮิตสากล นะแล้วก็ บางทีการตัดสินที่มันแบบหมิ่นเหม่การตัดสินที่มันแบบผิดพลาด มันก็จะทำให้ความเสื่อมหลายคนบอกมันเป็นมนต์เสน่ห์มนต์เสน่ห์พ่องผมไม่ชอบผมชอบการตัดสินที่มันจะต้องยุติธรรมเช่นปี 1986 ที่มาราโดน่า ชกมือบอลเข้าประตูอังกฤษทั่วโลกเขาเห็นอยู่ไอ้มาราโดน่าแม่งตัวเตี้ยขนาดนั้นมันจะกระโดดสูงกว่าปีเตอร์ชิลตันได้เอาหัวโขกได้ยังไง ปีเตอร์ชิลตันกระโดดขึ้นทั้งตัวแล้วเอามือด้วยตอนนั้นผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์ชิลตันนะครับมาราโดน่าโตกับเปียกหนึ่งกระโดด ไอ้กรรมการชาวอะไรวะ ให้ประตูเฉยเลยแล้วสุดท้ายมาราโดน่าก็ไม่ยอมรับหลังจากนั้นอีกสักเป็น10 ปีมั้งว่า Hand of God <laughs> Hand of God โอ้ไม่ได้เรื่องปี 2014 หรือ 2010 เนี่ย ที่อังกฤษเจอกับเยอรมัน ผมเชียร์เยอรมันนะอังกฤษเจอเยอรมันรู้สึกมีอยู่แมตช์หนึ่งที่จะต้องมาตัดเชือกกันแล้วแฟรงค์แลมพาร์ด ยิงประตู ผ่านมาริโอนอยเออร์บอลแม่งเข้าไปเกือบครึ่งโก ถ้าใครจำได้บอลแม่งเลยเข้าไปถึงครึ่งโกเลยเส้นเข้าไปเกือบครึ่งโกแล้วมันกระเด้งกลับมาคือมันชนคาน และกระเด้งเข้าไปครึ่งโกแล้วก็ลูกมันสปินมันก็เด้งออก กรรมการไม่ให้ประตูอังกฤษทั้งเจอหลงจลาดแม่งว่าท้วงกันชิบเป่งเลย ไม่ให้ประตูเนี่ยฮะก็คือความไม่ clear cut อ่ะซึ่งผมว่าเวลามาดูทีหลังมันก็เห็นโอ้แม่ง บอลแม่งเข้าไปแล้ว แล้วเหมือนนั้นนะรู้สึกว่าอังกฤษจะแพ้เยือนด้วย 4-1 หรือไงเนี่ยซึ่งถ้าเผื่อลูกนั้นยิงเข้าไปก่อนหรือลูกตีเสมอนะมันก็จะอาจจะทำให้เกมเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยมันก็จะเป็นเพิ่มความโปร่งใสลดข้อสงสัยจากแฟนบอลทั่วโลกและตัวนักเตะเองด้วยนะครับ ข้อที่3จะมีระบบ Challenge คล้ายๆกับวอลเลย์บอล มีระบบ Challenge เหมือนวอลเลย์บอลนะครับโดยโค้ชหรือผู้จัดการทีมหรือโค้ชที่อยู่ข้างสนามเนี่ยสามารถขอเช็ค VAR ได้ ถ้าไม่พอใจขอเช็ค VAR ได้ คล้ายๆวอลเลย์บอล นะวอลเลย์บอลเนี่ยเวลาขอเช็คขอ challenge ก็ได้ challenge นะลูกออกไม่ออกลูก touch block ไหมนะฟาวเน็ตหรือเปล่าลูกลงเส้นไหมกรรมการบอกว่าลงเส้นแต่ลูกแม่งออกกรรมการมองออกไอ้ linesman ลงออกแต่ลูก กล้องจับว่าลงนี่แหละเขาเรียกว่ามีการ challenge นะครับการ challenge จะสามารถทำได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีจำนวนครั้งว่าในแต่ละครึ่งจะสามารถได้กี่ครั้ง สรุปได้วอลเลย์บอลนะครับเซตหนึ่งจะมีสิทธิ์ challenge ได้2ครั้งถ้า challenge แล้ว challenge ผ่านจะมีสิทธิ์ challenge ต่อแต่ถ้าเผื่อ challenge ไม่ผ่านเช่นคุณเห็นว่าลูกนี้มันต้องลงแต่พอดูแล้วดูการดูกล้องแล้วตกลงว่าลูกออก challenge คุณจะถูกหักเหลือ1ประมาณนี้เข้าใจกันตามตรงนะเอาวอลเลย์บอลนะเขาบอกเลยบอกว่าโค้ชแต่ละทีมสามารถมีสิทธิ์ใช้ขอเช็ค VAR ได้นะครับก็เปิดโอกาสให้ทุกทีมเปิดโอกาสให้ร่วมกันตัดสินว่า อะไรคืออะไร ให้มันถูกต้องให้มันโปร่งใส คงไม่เสียเวลาหาเหวอะไรทั้งหนาเราเชื่อผมไหม ใช่เปล่า ให้มันเคลียร์ วันนี้ไหมตอนแม่งทดเวลาไอ้บอลโลกแม่งทดเวลาแม่งทดเวลาไป10-20 นาทีมันทดอะไรเยอะแยะนักหนา นะครับและข้อที่4ผู้ตัดสินสามารถที่จะหยุดเวลาได้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ clear cut เกิดเหตุการณ์ที่มีปัญหาหรือเกิดเหตุการณ์ที่บาดเจ็บรุนแรงนะครับ สามารถที่จะ หยุดเวลาได้นะหยุดเวลาได้เลย อันนี้ก็ดีไอ้พวกถ่วงเวลาทั้งหลายจะได้แบบ จะได้ ให้เก็บขี้กันเยี่ยวหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มเวลาการเล่นไปในกรณีที่ต้องสูญเสียเวลาณช่วงนั้นนะก็ผมถือว่ากติกาตรงนี้ น่าจะโอเคนะครับแล้วก็รอดูแล้วกันว่าการประชุมกันเมื่อวันที่1ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะรายงานมาทั้ง4หัวข้อผมถือว่าโอเคนะครับ เพิ่มอรรถรส ไม่พอมันยังเพิ่มความโปร่งใสเพิ่มความเคลียร์อย่างพวกเราเห็นไหม จังหวะหลายๆครั้งอย่างไมโลสกิลลี่โดนใบเหลือง โดน ใบแดง ถูกป่ะโดนใบแดงทั้งๆที่ลูกนั้นตกลงแล้วก็ต้องมากลับคำตัดสิน ไม่แบนไมโลอิสกิลลี่ ถูกไหม แต่ผู้ตัดสินก็ลอยนวลกูว่าตัดสินผิดไปกูไม่เห็นมีบทลงโทษหาเหวอะไรเลยเห็นไหม เพราะนั้นเพื่อความเคลียร์คัดชัดเจนนะครับ อีกอันนึงอันเนี้ยน่าสนใจ อนุมัติกฎแล้วเรียบร้อยครับสำหรับ IFAB นะก็คือการกฎกติกาของกติกากฎเกณฑ์ต่างๆในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาลหน้า ในฤดูกาลหน้าเริ่มตั้งแต่ซีซั่นปี 2025-2026 เลยนะครับ จะมีผลของกฎนี้ทันทีก็คือ หากผู้รักษาประตู ถือบอลนะครับอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วบางคนแบบรับบอลแล้วปุ๊บต้องทิ้งตัวนิดนึงใช่ไหมทิ้งตัวนิดนึงดึงเวลา ถ้าคุณจับบอลเมื่อไหร่ปั๊บคุณจะมีเวลา8วินาที มีเวลา8วินาทีที่จะปล่อยบอลและเล่นกับเท้าหรือที่จะปล่อยบอล ให้กับเพื่อนร่วมทีม ถ้าปล่อยบอลกับเท้าอันนั้นถือว่าคุณเริ่มเล่นละ ถ้าเผื่อ ผู้รักษาประตูถือบอลนานเกิน8วินาที ผู้ตัดสินจะให้ลูกคอร์เนอร์กับคู่ต่อสู้ทันที ก็โอเคอ่ะผมก็โอเคนะผมชอบเลยอ่ะเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับอันนี้อนุมัติแล้วนะครับอนุมัติแล้วเริ่มใช้ในฤดูกาลหน้า ในซีซั่น25-26 นี้แน่นอนนะ ก็ดีนะไล่จับบอลมาก็ต้องรีบมา แต่รายย่าเราส่วนใหญ่รายย่าเรารับบอลเสร็จปุ๊บก็จะมองซ้ายมองขวาแล้วก็เอาบอลลงกับพื้นอันนี้ไม่นับ8วินาทีแต่มันก็สุ่มเสี่ยงกับการที่จะถูกเข้ามาชาร์จอะไรอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของผู้รักษาประตูของแต่ละคนนะครับอ่ะก็เป็นกฎกติกาที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับเพื่อที่จะ เป็นแนวทางในการที่เราดูบอลให้มันสนุกขึ้น ถ้าเผื่ออะไรที่มันต้องการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นพัฒนาแล้วให้มันดีขึ้นพัฒนาแล้วให้มันโปร่งใสขึ้นอันนี้เห็นด้วยฮะโอ้เห็นด้วย 100% นะฮะนะก็มันต้องอย่างนี้แหละไม่งั้นก็ถูกด่าทุกอาทิตย์เลยเห็นไหม กรรมการพรีเมียร์แม่งถูกด่าทุกอาทิตย์เลยแล้วก็จะมีคอนเทนต์แม่งทุกวัน ไม่มีอาทิตย์ไหนที่ไม่มีแบบตัดสินแบบโอ้โหวันนี้ตัดสินได้ดีเยี่ยม ไม่มีจริงๆเพราะฉะนั้นคือต้องยกแล้วครับลีกที่ดีที่สุดในโลกเดี๋ยวมีคนมาว่าผมอีก วันนั้นก็มีคนมาว่าผมอีกลีกที่ดีที่สุดในโลกอะไรอิตาลีสเปนดีต่างหากเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องของค่าลิขสิทธิ์เงินรางวัลมาให้ดู เอาป่ะ อยากรู้ไหมเอาคร่าวๆไหมคร่าวๆไหม ทีมที่ตกชั้นไปสามทีมเมื่อปีที่แล้วอ่ะ ในพรีเมียร์ลีกอะ ที่ตกชั้นไป3ปีแล้วอะได้เงินรางวัลมากกว่าแชมป์ลีกหรือว่าอันดับ3 4 5ของบางประเทศด้วย มีข้อมูลเดี๋ยวค่อยเอามากาง ไอ้3ทีมที่ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอะมีลูตันแล้วก็มีใครอีกก็อีก2ทีมนั่นน่ะ นั่นแหละ ได้เงินรางวัลมากกว่าลีกดังๆอีกของเกาโชอีก จริงเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับก็คงจะประมาณนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตกันเรื่องของความพร้อม นะเพราะตอนนี้ 2-3 วันก็เห็นพี่นักเตะของเราหลายคนก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างๆจริงๆนะผมเล่าให้ฟังวันสองวันมาเนี้ย วันสองวันมาเนี้ยผมรู้สึกห่างๆผมรู้สึกห่างๆฟุตบอลผมรีแลกซ์ผมอะไรเฮ้ยมันทำให้ความรู้สึกมันสดชื่นว่ะ <laughs> ให้มีความรู้สึกสดชื่นนะแต่เดี๋ยวก็ต้องตามดูอ่ะเพราะเดี๋ยววันนี้จะมีเจนัวแข่งอีกนะเราก็อยากจะลุ้นไงเพราะเจนัวนี่มีแพทริกเวล่าคุมทีมอยู่ นะ เจนัวมีแพทริกเวล่าและอีกทีมนึงอะไรว่าวันนั้นที่ผมพูดอ่ะมีเชสฟานเบกัสคุมทีมอยู่เดี๋ยวก็จะไปแอบส่องหน่อยได้แอบดูเอฟเอคัพด้วยแล้วกันนะก็ประมาณนี้เทปนี้เป็นเทปของเช้าวันจันทร์แต่ก็ขอลงคลิปก่อนในคืนวันอาทิตย์พี่น้องคงไม่ว่ากันแล้วกันนะเพราะว่าติดภารกิจนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาในเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงโอ้โหทำไมข่าวของโจชัวกิมมิกกองกลางพันดุกองกลางตัวรับของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกซึ่งประกาศแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกทั้งที่บาเยิร์นมิวนิกพยายามที่จะยื่นสัญญาใหม่ให้แต่โจชัวกิมมิกไม่เอาและทำไมข่าวมันมาพ่วงกับ Arsenal เราอีกแล้วครับท่านเดี๋ยวจะเอามารายงานให้ฟังกันในโอกาสต่อไปนะจ๊ะโอเคประมาณนี้นะครับฝากขอบคุณพี่น้องครับที่ช่วยอุดหนุนกันนะไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณานะครับแล้วก็อุดหนุนสินค้ากันด้วยฝากกันด้วยแล้วกันทั้งหมึกแก้วคลาสสิกปาเต้นะครับรวมทั้งเป็นหมูกระจกไร้พ่ายนี่ <laughs> หมึกแก้วก็100กรัม320 บาทครับหมูกระจกไร้พ่าย500กรัม320 บาทส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันก็ฝากด้วยรวมทั้งถึงทีมงาน AIA UT 21ด้วยนะครับที่มีประสบการณ์ในเรื่องธุรกิจประกันชีวิตและประกันภัยอย่างครบวงจรทีเดียวฝากไว้ด้วย TONTCRAB ต้นครับฝากไลน์กันมาด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับที่เวย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วนะเจอกันในวันพรุ่งนี้อังคารนะครับผมสวัสดีครับ <laughs>